คนที่พร้อมไปครับ ก่อนนอนฮะก่อนนอน อยาก1-1ครับเดี๋ยวให้น้องนกอีกสักแมตช์หนึ่งฮะ เดี๋ยวให้น้องนกกับ พี่ขุนนะฮะแมตช์ถัดไปนะน้องนกกับพี่ขุนนะฮะเตรียมตัวนะฮะมาครับ สีเขียวครับคุณโรเล็กซ์ครับเป็น yuri ฮะฝั่งขวาครับคุณนารุโตะครับ เป็นอเมริกาครับเดี๋ยวดูว่า King of Yuri กับ King of พันธมิตรครับจะออกหน้าไหนครับเกมนี้ครับ โอ้สีม่วงนะฮะคุณนารุโตะนะครับอเมริกานะฮะสีเขียวคุณโรเล็กนะฮะ yuri นะครับมาครับดูครับ ไม่พูดพร่ำนำเพลงครับ เนี่ยครับ ไปครับ น้องหมามาครับ วิ่งสวนกันเฉยครับ โอ้แกมาดักตรงกลางครับแต่เขาไม่มาตรงกลางอะสิฮะ อย่างสั่งเดินมานี่ครับนั่นแหละครับ โอ้ยฝั่งนี้ไปเก็บพอยไปเก็บทองก่อนเฉยครับน่าจะยังไม่ได้ control ครับ น่า <coughs> จะสั่ง GI อยู่ครับ เผาเลยครับ โอ้ยเดี๋ยวดูครับน่าจะไม่นานครับ เนี่ยครับ เนี่ยครับเดี๋ยวดูครับน่าจะไม่นานครับ นั่งแล้วครับ ไล่แล้วครับโอ้ยเดี๋ยวป้อมเป็นคนครับ ว่าไงครับถอยก่อนครับ เนี่ยครับเนี่ยครับ จะเอาครับโอ้ยต้องหนีครับหนีกลับก่อนครับ
สนับสนุนรางวัล
โอ้ยหนีก่อนครับ โอ้ยโดนครับโดนโดนครับโดนครับโดน แหกแล้วยังไงต่อ เกือบหมดครับ โอ้ยอุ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 ้ยเห็นนะฮะเห็นนะฮะ เห็นนะฮะ เป็นการเบี่ยงเบนความสนใจแบบ ใช้ได้เลยครับดูครับดูครับดูครับโอ้แล้วมาเร็วครับ มาเร็วครับยังไงต่อครับ ยังไม่ลงครับ เอ้าแล้วทำไมมาลงตรงนี้ครับจะเอารถถังครับอุ้ยแล้วได้ด้วยครับโอ้ ยอดเยี่ยมครับ
Our ally is under attack.
เนี่ยครับโอ้ไม่เอาบ้านครับเอารถถังครับ โอ้ย <coughs> เดี๋ยวดูครับ ไม่แน่ครับ ต้นเกมนี้ yuri ได้เปรียบอยู่แล้วนะฮะ นี่ครับดูครับ เขาเห็นนะเหลือนิดเดียวจะเคลียร์ครับ ค่อยๆเดินนั่นแหละครับเรียบร้อยครับระยะไกลกว่าครับ damage แรงกว่าด้วยครับ แล้วมาเลยครับ โอ้มาไม่น่าได้ครับ นี่ครับเดี๋ยวดูครับ ลูกล่อลูกชนครับ ดูครับดู เนี่ยฮะ เนี่ยฮะ แต่เขาเห็นนะเขาเห็นนะ คิดว่าเห็นครับ ไม่เห็นครับ ไม่เห็นครับ รอบนี้โดนแน่ครับ โอ้ เขาดักเอาไว้แล้วสิครับ โอ้ แสบครับ นี่ครับ พยายามจะเบี่ยงเบนความสนใจด้านล่างครับ โอ้ แต่คุณโรเล็กแกเห็นนะ โอ้ เล่นแบบนี้ครับ โอ้ คดีพลิกหรือเปล่าครับเนี่ย นี่ครับ โอ้ แต่มาเร็วครับ ถ้าขึ้น fortress ได้เมื่อไหร่ก็น่าจะจบเหมือนกันครับ ต้องดูฝั่งนี้ครับ โอ้ ฝั่งนี้ก็ฟาร์ม ก็ต้องถือว่าเร็วเหมือนกันนะฮะ โอ้ย ซ้ายทีขวาทีครับ โอ้ ช็อตนี้ต้องยอมใจครับ ปล่อยให้เข้ามาครับ ทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ครับ โอ้ แล้วอยู่ดีตั้งดักเอาเฉยเลยครับ โอ้ย แสบจริงๆครับ แล้วเดี๋ยวดูครับ รอบนี้น่าจะมาใหม่ด้วยฮะ นั่นแหละครับ ดูฮะ เนี่ยครับ แต่ลงไม่ได้นะฮะ ลงไม่ได้นะฮะ ลงมาเป็น engineer ของเขาเลยนะฮะ ได้แต่ซ่อมนะฮะ โอ้ แล้วเคลียร์เงินก่อนครับ โอ้ นี่ทำถูกต้องครับ นี่ทำถูกต้องครับ จะได้หรือเปล่าครับ ไม่ได้ครับ ไม่ได้ครับ เนี่ยครับ ไม่ได้ครับ จะดูดกลับบ้านครับ อุ้ยอุ้ย อย่าเอาไอ้อ้วนไปครับ เดี๋ยวหนักนะฮะ โอ้ มี yuri ครับ มี yuri ครับ เดี๋ยวครับ ยังไงต่อครับ เดี๋ยวดู โอ้ มี yuri ครับ นี่ครับ โอ้ย ลำบากแล้วครับฝั่งนี้ฮะ มี master ด้วยครับ โอ้โห งานงอกแล้วครับแบบนี้ ต้องเร็วครับ เนี่ยครับ โอ้ แล้วจะสู้ยังไงอะครับเนี่ย เอา GI ไปสู้ครับ เนี่ยครับ เอา GI ไปนั่งครับ แต่ฝั่งนู้นก็มีรถ <coughs> เกตติ้งตัวนี้ครับ เนี่ยครับ ดูครับ อ๋อ วิธีการครับ อ๋อ เอา Battle Fortress มาซ้อนนะครับ เพิ่งรู้ครับ โอเคครับ เห็นภาพครับ เป็นไงต่อฮะ เนี่ยครับ เนี่ยครับ ดูครับ ดูครับ ยุทธวิธีการโผล่ครับ ไม่ได้ครับ ไม่ได้ครับ เอาใหม่ครับ ตั้งต้นกันใหม่ครับ ตั้งต้นกันใหม่ครับ ดูครับ เดี๋ยวดูครับ อุ้ย ไม่ดีฮะ ไม่ดีฮะอุ้ย ได้ด้วยครับ อุ้ยเสียหายครับช็อตนี้ครับ โอ้จะขึ้นไปข้างบนหรือเปล่าครับ เนี่ยครับ เนี่ยครับเห็นนะเห็นนะ เห็นครับ เห็นครับ เนี่ยครับ กลับบ้านด่วนครับ วิ่งอย่างไวครับ ท่านย่างเราครับแล้วเลือดขึ้นเองด้วยครับนี่ครับดูครับเลือดขึ้นเองด้วยครับ ใช้ได้ครับ โอ้การ control ฮะ ยังไงต่อครับนี่ครับเห็นครับจะเอาครับไม่ได้ครับ เราขึ้นรถแล้วครับ เนี่ยครับ โดนยิงครับ
Our ally is under attack.
อุ้ยเจ็บนะครับ เจ็บนะครับอุ้ย ซ่อมไม่ทันครับมันแรงฮะโอ้มาแค่3ลำด้วยครับโอ้ โหได้เห็นแล้วครับแบบนี้
Our ally is under attack.
เนี่ยครับดูครับ โอ้ย ยังไงต่อครับมาสะกดฐานรถถังเลยครับโอ้ แสบจริงๆครับโอ้ยช็อตที่2นี่ครับต้องใส่กล่าวว่า GG หรือเปล่าครับ แต่เราจะไปประมาทโปรไม่ได้นะฮะ เราจะไปประมาทโปรไม่ได้นะฮะ ยังไงต่อครับเนี่ยครับโอ้เขาเห็นนะเรียบร้อยครับแบบนี้ แล้วเอา โอ้เนี่ยครับดูครับเหยียบครับเหยียบครับเรียบร้อยครับเหยียบครับเรียบร้อยครับกล่าวคำว่า GG เถอะครับถ้าแบบนี้ครับ
Our ally is under attack.
โอ้ต้องยอมฮะ โอ้โห รับเหนียวครับแล้วเกมลุกแกนี่แบบ เชื่อนิ่มๆนะค่อยๆนะ ไม่ต้องแบบไม่ คือแบบดูมืออาชีพสุดๆนะไม่ใจร้อนนะ
Player defeated.
เนี่ยครับดูครับ ค่อยๆครับ อ่านคะแนนเป็นเกียรติคุณโรเล็กซ์นิดนึงนะฮะ 85,000 คะแนนนะฮะคุณนารุโตะ 21,000 คะแนนครับผม